พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกบ่ฮอนแยกออกได้เสมอไม่พาการหากแม่นของโตแท้ไผมันทั้งโลกบ่ฮอนปันออกได้เสมอตามดำของ คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มบ่ฮอนไปอิ่มพ่อเขาพุ่นผู้บ่กินแม่ตู่เอ้ย บัดนี้ทีมงานซุปเปอร์มหากาฬ ได้นำนิทานหูตสามเปา มาเสพมางานมาสลองบุญบ้านเฮานี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยก็ยังมีเมืองในกวงกวงกลัวพระราณสีเพิ่นว่า มีเจ้าพ่อพรหมราชนางปองเป็นเจ้า มีมเหสีเงาปัสนีเทียมทางเพิ่นก็อยู่สืบสร้างธิดาเจ้าส่วนใหญ่มาบาดนี้เชิญพบกับ ลูกสาวพ่อพญาพรหมราชเจ้าแม่ปัสนีคือสาวคำนางนำแสดงโดยสไบทองงามจิต ศิษย์เอกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของ คุณแม่คู่ ปทุมทิพย์สีทองเชิญรับชมรับฟังเลยล่ะครับ
โอ้ โอ้ยล่ะเสียงเอ้ยเพิ่นว่าเสียงดังกอง สบายทองมาห้องทรง ออกอากาศอยู่ปองปอง ขอแฟนคอย แม่ละใส่เชีย ขอแฟนคอย ให้ซอยเชีย น้อง โอ้ย ลานา ลานา ลาพี่น้ องไทยเอาใจร่วมสามัคคีเด้อท่าน อย่าได้มีภัยพานของสินทานให้มันเพื่อ เอ้ยเสื่อมสอนว่าแต่งบุญ ละอย่าก่อการให้วุ่น อย่ากวนคุณละคือตม อย่าทำลายสังคม สิซุ่มเลิงคือน้ำเอ่ย อย่าตามแฟชั่นจนลืมของโบราณนั้นไปย่องซุมเบือน อย่านินทาเว้าเปื้อน ซุมเสือว่าหมู่เดียว อย่าไปเที่ยวทั้งรวมกับคนพาลมันผิดปอง พาไปผิดกองผิดทำนองอีกด้วย ทั้งผิดเยื่องว่าอย่างเดิม สวยเรียนอย่าฟ้าวเริ่มเพิ่มความรักให้หนักอก อย่าหลงเที่ยวทางหก สอบอยวิธีแก้ ฮู้จักแปลความหมายได้ ทั้งฮู้นำเบาไปให้มันได้คุณค่า อย่าเอาไปหน้า อย่าเอาตาเที่ยวจ้อง มองบังว่านางวง อย่าไปหลงนำไผให้ลอไปทั่ว คันคนใดเมามัว จนทนตัวบ่ได้ สิวายสิ้น แม่ละสิ่งของ สิวายสิ้น แม่ละสิ่งของ โอ้ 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 นา ค่ะ 10 นิ้วสาวสไบทอง งามจิตร ให้เอิ้นว่าผู้สาวก่อนดอกเนาะ ให้ใส่คำแทนตัวว่าสาวก่อนเนาะค่ะ <laughs> ก่อนสิเฒ่าไปกว่า อย่าคิดฝันว่าเสียลา กำลังใจยัง แข็งกล้าเอาละใจนอเป็นเขต บ่มีหลบหลีกเว้น แว เวอจากสนาม เชิญติดตามข่าวนี้บนเวทีบ่ต้องห่วง ท่านใจหวานได้แต่งบวง ไว้คอยอาลัดกะแต บอนได้ผิดได้คิดแก้กะแต่ตายคติกา ประชาชนก็ยอมรับช่วยสารเหนือใต้ มอบไปท่านใจแต้มพญาแก งามไตตอน ปทุมที่เป็นผู้ปันกสัน แต้มเติมพญา ตกมาในปีนี้บ่มีแนวเปื้อเปื้อนคือแสงเดือนแจ้งสว่าง สายทางเดินสีลาบเลื่อนบ่มีเสียนดอกแลนา เชิญติดตามนิทานใด เว่าไปหลายมันยาวยืด ฟังเสียงทือเทียบเท่า ย่ำเดือน เก่าหาฝน หลายปีมา ล่วงพ้น คำนางใหญ่โลเป็นสาว19 ปีสิถึงสาว ยานแก่เกินนกไก่ลำ เออ พระจอมธรรมวันเว้าคำนางเดาขาดเครื่อง บิดามีขันเรื่องเว้า แต่ยามเศร้า ดอกก้อนง่าย แต่ยามเศร้า ดอกก้อนง่าย โน โอ้ย ลานา ลานา
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย
ใจเอ้ยเพิ่นว่าใจเกินร้อยสิมายืนรอคอยให้ไทยบ้านเพิ่นได้ตู บ่อวดเก่งเกินโตอาศัยแฟนพี่น้อง ขันย่อยอง จัง ดงดัง วังแรงเจีย ให้อยู่ดีมีแหงสุขสุขคน เด้อ
สู้เขาเด้อพ่ออีนกเอ้ย
อันใดเครื่องซ้ำนี่ก็ฟังซ้ำนี่ละ นี่ละใจเอ้ยฟังบทหนังสือกองผมเอามาเปิดอ่าน มาตั้งแต่นมนานวารสารอลองทำนองเข้าเก่ากสิน ต้นตำรับยังบ่สิ้นใบลานขาดสูญไปแต่ก็ยังบ่ทันหายดอกพอโอ้ ยหมอลำเหลือง ยังบ่ทันสูญเสียงจานพิมพ์ผ้ายังสั่งก็กันใจหวานยังต่อเสียงคำพากะบ่ย่อยปัญญาหน่อยบ่ปล่อยไหล จานพระเข็นเพิ่นก็ยังอนุรักษ์ไว้เล่มที่สี่ฉบับหลังล้วนแต่เป็นแนวทางภาคอีสานบ่มีลา ผมสมคิดเอามาออกกระจายเสียงกองอนุทินภาคที่สี่นับมาได้หลายปีวงการแหลกอายไปปานไฟ ไม่ปาขโม ฟังกันไปทุกโซทรงแฟนแฟนเก่ายังค่อยหนุนผมยังแสนอะไร บ่เล่าลืมบะโคน ทา ละใจเอ้ยยายบัดนี้หันมาเว้าเอาคำพี่ออกมากล่าว นิทานหูดสามเป่าเพิ่นว่ามันเลิกลำขันไก่ไก่สิซ้ำใด เป็นจังใดเด้อพี่น้องนิทานหูดสามเป่า มันสิหนักหรือเบาให้คอยฟังเด้อทา เป็นจังใดฟังไว้โหดสามเป่าจะลืมเธอ คณะซุปเปอร์มหากาฬเอามาลำเมื่อนี้ เอ้ยศรัทธาเจ้า ให้นั่งฟัง ฟังแล้ว เชีย สอนแค้นมวนมวนหมอแค้น ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อัน เมื่อนี้ซุปเปอร์มหากาฬ มาล้ำในท้องเรื่องหูดสามเป่า มันสิเป็นไปจังใดนั่นก็จะเฝ้าเมื่อปากันเด้อ ให้ฟังไปจนพุ่นละ จนหอดมองงั้น โหดไปเฮ็ดสวน ได้ มันเป็นสวนนั่นเป็นสวนปัดออกมาเป็นทองคำสวนนั่น มันจะเป็นเมืองอินแตงเมืองทองคำ ผมกับบ่อื่นจะไก่ดอก คือพญาพมราชเน่าอยู่นครเปงจาน มีลูกสาวชื่อคำนาง เดี๋ยวนี้ก็อายุ20 ปี21แล้ว ยังบ่เห็นผู้สอนร่อนซ้ายมาหาโอ้ยคอยกระเถาพ่อแห้งแล้ว จักเหตุจังไดลูกกับเมียก็ได้อันเฒ่าเอ้ยออกมาหาข่อยแน่เฒ่า ข่อยลงอุกอังพ่อแห้งแล้วเด้
แล้วบ้านนี้เฮียมจีได้กาตานนิทานฝากโพธิสัตว์ จากใบลานอยู่ในวัดใดคัดมหาตำลา เขา นี่ท่านอุตสามเป่าพวกกันเอามาเล่นกำเวนอย่านำเลย และความประสงค์อยากนำลงละลึกไว้คำพี่เก่าที่เก่ามา แล้วก็จะเจ้ากำป้าไปต่อไก่อยู่ในหู และยังมาถึงผู้ลูกกาตายคำเห็นอม หูจำปงจำเป่าบ่มีเมียก็มีลูก และมีพันตาผูกของต้องพายายจากสถาน และเมืองปัญจายกว้างเป็นบ่วงเจ้าในจำไก่ ว่าที่ถึงหลักใจ ก็เป็นตายดอกไฟ เมียน จัดนิทานให้มันเพียนเลี้ยงน้ำคู่หูน้ำพอ บ่เป็นเราโนและดนให้คนเท่าได้นายแนง และยังสิแปลคำว่าบาผู้บ้านคำตอบ ฐานะเป็นโนผู้น้อยสิคอยตามตอบสนอง แล้วภริยาเตโต สามีก็ขาดของมีแนวใด เฝ้าเอ่ย ออกพระโอษฐ์มาเลยขอให้เคยปองทาง นอง ที่ทบทวน ใส่นวลนวลเฮ้ยโอ้ยน้อ พ่อมึงเอ๋ย พ่อเฒ่าเอ้ย แม่นมีเรื่องแม่นมีแนวขัดของหมองพระไทยอีหยังผี อย่าสิคิดจังสันให้เว้าให้เมียฟังแหน่เป็นหยังคือคิดอยู่ผู้เดียวหน้าบูดหน้าบึ้งอยู่มื้อใดก็ได้
บ่คือจังไดเท้า เดี๋ยวนี้เฮาก็อายุ60ใกล้สิเข้า70ปีแล้วหาเฮาล้มหายตายจากแม่นไผสิครอบบ้านของเมืองแทนเฮา
ป้า
ลูกเฮาก็บอกให้เอาผัวก็บ่เอาจักเทื่อบ่ให้ข่อยอุกข่อยอังเฮ็ดจังไดเท้า
โอ้ยเจ้าคิดจังสั้นตีเท่า โอ้ยส่วนว่าในเรื่องนี้ก็คิดอยู่คือกันแต่บ่ท่านเปิดเผยเรื่องเขยหรือไผ่ท่านว่าสั่นกะเอิญลูกเข้ามาถามเบิ่งสันตัวเฒ่าเจ้าสิไปคิดกับมันยากที่หยังเฒ่าถ้าใดยังคิดหลายยังใกล้สิตายแล้วคิด
ห้อยก็คิดตัวน้อยลูกอะ เท่าพ่อแห้งก็อายุ20กว่าปีแล้วคัน15 16ข่อยก็บ่คิดหนักนี่
เอิญลูกมาถาม
อันนี้ คำนางเอ้ยออกมาหาพ่อในลูกหลา ท่านเตือนเนี่ยหมอนี่เนาะ โว้ยอุกอังทางเพเด้
ลูกสาวเฮากับผู้งามงามเด้อเฒ่าเอ้ย
งามอยู่ละเท่าเอ้ยแต่ไม่ต้องบ่เอาจักเทื่อเอา
น้องนี่สาวคนพัดถิ่นน้องนี่สาวคนรับถิ่นรักหนุ่มกาฬสินธุ์คนงามเสมอทุกวันอารมณ์พันอยากเจอทุกวันอารมณ์พันอยากเจอนอนเพื่อทั้งใจอะไรแต่พี่โอ้พ่อพี่ไม่มีแน่นอน จะมอก็ไม่เห็นมีจะมอก็ไม่เห็นมีรอนานเป็นปีแล้วไม่มีข่าวคราวหรือพี่หนีไปของสาวหรือพี่หนีไปของสาวอยู่เมืองหนองคายไม่มีอาวรณ์เป็นสาวอุดรเป็นลำน้ำมูลของตั้งเป็นบุญฉันน้อยบ่หวังคอยเป็นเนื้อคู่ที่กับโพเราผสมรับก่อน ใจหายสั่งบ่มาพี่ไปหาพวกสู้อยู่ดอนโขอนแก่นได้เรื่องแบบแนะนำมุ่นที่เข้าไปหาเบาผู้ไม่แทนมีแฟนหลายคนเธอใจ มีแฟนหลายคนเธอใจไม่คิดว่าไกลคนเดิมเลยหนอ ได้ลงไปให้พ่อ ได้ลงไปให้พ่อน้องคงจะรอลืมคำสัญญาว่าพี่แต่นาอย่ามาตัวใหญ่เจ้าไปแพ้ลืมโตไปหาช่อทั้งกำบัดทงหรือไปหลงสาวเมืองปากช่องให้แลจองเงินสองน้ำสั่นแล้วพี่นานวลนวล ตานานวลนวล สู้นาแฟนเบ สู่นาแฟนเพิ่นก็จังบ่เอินมาหาน้องมาหาน้องเออ
สายตาของพี่นั้นหวานสายตาของพี่นั้นหวานไม่เหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยทำจะมดจะมอยจะลอยในสายตาบอกเป็นภาษาพี่มองมาน้องมองไป สายตาเจอกันที่ใด อ่อนไหวโลกมันก็มี เพียงเห็นสายตาไม่ได้เอ่ยคำคำ หัวใจน้องลามเหมือนมันเต้นที เป็นภาษาใจบ่งบอกไม่ดี เพียงเสี้ยวนาทีเก็บไปฝันละเมอพอเจอบารมีสันดวงทำสวงให้น้องยินดีตาพี่มีเหมือนคนในน้องขอให้ได้แต่บังเมื่อดังสายตาวิงวอนก็มาเทศแดนสอนเสน่ห์ที่ตาพอเจอยิ้มมายิ้มมาพอเจอยิ้มมายิ้มมาเหมือนบันพุทธาจะบอกกับหัวใจน้องนี้แสนทรมานตามองตา สายตาก็จ้องมองกันชักฝันละในหัวใจ คงหลอกน้องให้หลงพะวงที่ตาให้ได้ ตาบอกว่าตาใจนั่นไงคงบอกที่ตา สายตาใกล้ละ ไปบ้าจะหญิงนางกลมบอกตมนี่พ่อตาเจ้าชู้ แล้วให้น้องกินน้ำเดือดสร้างเป็นสักกรรมผู้หญิงของช้ำนี่มาแล้วมากมายแต่น้องเห็นตาพี่ใจก็ต้องสบายกระบวนใจมาดังมันสิงให้โดนใจ อะไรใหญ่ดีเมื่อพี่ส่งสายตาแอบไปคิดเด่นหน้าเมื่อเวลาเข้านอนหลับยังฝันเห็นสายตาวิ่งบอนคิดมากวันอ่อนเวลานอนฝันไปหลับไปแล้วสายตาอายวิ่งวอนและน้องอยู่ที่นำฟังเสียงจะคำออกปากน้องไม่คือจะยิ้ม ยิ้มยิ้มว่าเป็นเห็นสายตาพาใจหลับไหล ภาษาหัวใจสายตามอง
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจเมื่อไกลสุดตัวเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถอะเด้อว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาลิน ลินพร้อมกันทุกเมื่อ กัดก็เลือคนพร้อมก็ยอมพี่ ใจตรงนี้จริงจังตั้งต่อใจตรงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นก็ดอกกินเหล้านางเงานาจะเศร้าคือดังสับสนของไอ้ตะคนสจมมาเยยโอ้เกยคิ้วซ้ำน้ำพลอยโอ้เกยคิ้วซ้ำน้ำพลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแมวแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้หญิงนี่บอดีจนพร้อมพี่เราเคียงไรกองหนุนแย้มหลุนสุดแท้เสียเมื่อหนึ่งอาย ปัญหามากมายคนร้ายจะกันช่างมันเราสู้ใครๆลบดูเราทนเขาบุญจังเขา ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเราใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังพอตัวแสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจน แต่ก็ทน วนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อถือทุนหัวน้องเป็นแรง ใจ ขอเพียงใจแรงใจยิ่งใหญ่ขอเพียงใจแรงใจยิ่งใหญ่เติมน้ำใจให้พร้อมอย่ายอมเพต่อมันขาดพี่นั้นขาดพี่รักเพียงนี้คือแรงใจหากพี่ใจหมายหมายหากพี่ชายบ่หมาย เออ มา ขอบคุณค่ะ สายเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึมๆหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนฮักคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกว่าไอ้ลมแบบนี้ว่าสายลมสะอาดสายังโน สายลมปีเนกระแสลมพัดมาทีคือดีคงคอยเววา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู
อยู่เมืองนานแล้วนะคะ คือบ่มาบอกสัญญาจะไป โทรหาอ้ายใส่บ่ว่างจักเทื่อ โทรหาอ้ายใส่บ่ว่างจักเทื่อ โพดเอาเลือกคอยคลิปใส่ตู้ให้คนฮู้ว่าเขา ทำให้ว่าเขาก่อนผมเหลือ สิขอไกลเมืองอยู่นากับน้อง สายลมต้องตีเตือนใจว่าฮอดแล้วนะ ฮอดยามแล้วนะ และตัวอ้ายบ่ คือคำคนสักว่าไปพ้อหน้าอ้ายอยู่หน้ากะบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดีจริง กอดกันแล้วจูจีกี้น้อง ฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอ้ายโทรเท่าใดกะบ่ติด เห็นมือถือปิดน้องยังคิดแล้วคุณว่าใคร มีคนละเขาก็บอกว่า มือถือรุ่นคนหลายใจ บอกคอยรับสายแต่ฮู้ว่าไผโทรมา ดูที่ท่าสัญญาไอ้เปลี่ยน ดูที่ท่าสัญญาไอ้เปลี่ยน สายลมเวียนมันต้องใส่บอกว่าเป็นน้องเปลี่ยนท่า สายลมมาเมื่อออกพรรษา เหมือนลมพัดสาว่าอ้ายมีแฟนมาใคร บอกน้องผู้คอยอยู่นะคะ ให้ลึกสักอาคงไปหาบ่ได้ สายลมพัดสักอาคนหลายจักไอ ฟังคนเว้าใส่จนน้องมีนาคำตา สัญญาฮักเฮาคงลม สัญญาฮักเฮาคงลม ฟังเสียงลมตึมตึมคนซา อยากให้มายืนยันไกลๆ จากเมื่อใดบ่นอน้อง จะรอเพื่อพ่อหน้าอาย จะอยู่หรือไปอยากได้ยินจากปาก อายอย่าฝากให้ลมซาได้ซาคนหลายใจอยากอายบาย ซาคนหลายเมีย อยากอายเด้อ
ปาด ลูกสาวแม่ มีแต่ผู้งาม